สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมว่านสี่ทิศที่บ้านค่ะ ว่านสี่ทิศของเรากำลังออกดอกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ว่านสี่ทิศก็จะมีหลายสายพันธุ์ค่ะ แล้วก็มีหลายสีด้วยค่ะ แต่วันนี้เราให้เพื่อนๆชมของเรามีสีส้มแล้วก็สีแดงค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชมใกล้ๆค่ะ อันนี้จะเป็นออกสีส้มอมแสดค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ หน้า ของไม้มงคลออกดอกค่ะ ของเราก็ออกดอกเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ มีหลายอย่างค่ะที่ออกดอก <laughs> วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชม ว่านสี่ทิศออกดอกค่ะ ตามจริงเขาจะออกดอก สี่ด้านค่ะ สี่ดอกค่ะ ถ้าออกสี่ดอกก็จะเป็นสี่ทิศค่ะ บางอันก็จะ ออกไม่ถึงสี่ดอกก็มีนะคะเพื่อนๆแล้วแต่ค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมค่ะ ชมอันนี้ค่ะเพื่อนๆ <coughs> อันนี้จะมีแค่สามดอก <coughs> แล้วแต่ละช่อไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะมีสี่ดอกค่ะ โอ้อันนี้มีแค่สองดอกเองค่ะเพื่อนๆ อันนี้มีแค่สองดอก ถ้ามันไม่มีถึงสี่ดอกก็ มันก็ออกไม่ครบค่ะ เขาก็เรียก <laughs> ว่านสี่ทิศเหมือนเดิมค่ะ <laughs> จริงๆเขาต้องออกสี่ดอกค่ะเพื่อนๆว่านสี่ทิศ ก็จะเป็น สี่ดอกก็จะเป็นสี่ทิศค่ะเพื่อนๆ ไม้มงคลของเราออกดอกเยอะเลยค่ะเพื่อนๆกำลังออกดอกค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นรวยล้นฟ้าออกดอกค่ะกำลังเริ่มออกดอกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ว่า ว่านมงคลออกดอกนี่จะได้เงินนะมันจะจริงหรือเปล่าคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะรวยไม่รู้เลิกของเราก็ออกดอกค่ะเพื่อนๆ ก็แปลกนะคะ เขาไม่ออกดอกนานแล้วค่ะเพิ่งมาออกดอกนี่แหละค่ะเพื่อนๆ อืม วันนี้ก็เพื่อนๆชมว่านสี่ทิศออกดอกค่ะ เออ น้องหมาก็มาอยู่สวน ไม้มงคลแม่เต็มเลยค่ะ น้องหมา แม่อยู่ตรงไหนเขาก็มาอยู่ตรงนั้นค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้น เศรษฐีโชคเก้าชั้นของเราก็ออกดอกค่ะ ออกดอกประจำเลยค่ะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูค่ะ ออกดอกตลอดค่ะ เนี่ยดอกใหญ่ของเขาก็เริ่มเริ่มจะไอ้นั่นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเม็ดเขาเริ่มแก่แล้วค่ะเพื่อนๆ เมล็ดของ เศรษฐี โชคเก้าชั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเมล็ดเขาได้แล้วค่ะ อีกสัก ไม่นานก็คงจะเก็บได้ค่ะ ให้เขาแก่เต็มที่ก่อนค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เริ่มแก่เต็มที่แล้วค่ะ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชม ว่านสี่ทิศของเราออกดอกค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ให้เพื่อนชม สีแดงก่อนค่ะ สีแดงแล้วก็สีโอรสค่ะ หรือสีส้มอมแสดค่ะ อันนี้จะเป็นสีส้มอมแสดค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราจะเอาไว้ที่ ที่ในบ้านแล้วค่ะ ที่หน้าบ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆตรงนี้ วันนี้ก็เพื่อนๆชม ว่านมงคลว่านสี่ทิศแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนชมอีกค่ะ มีเยอะค่ะ ไม้มงคลของเรา